身近にあるもの常に気をつけてないとあまりに近すぎて見失ってしまいそう You know the closer you get to something, the tougher it is to see it.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KAYZAZA GAMER วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Survival Game นั่นเองนะครับผม โอเคครับโอ้ยขออภัยครับ กินน้ำมาแล้วมันอืด เดี๋ยวนะ คือกูบักเหรอ เนี่ย อ๋อตามเพื่อนไปฮะชิบเป่งเลย กูมองไม่เห็นด้วย รู้ทางเพื่อน อ่าฮะ โอ้อัปเดตใหม่เต้ ก็อยู่ในเซิร์ฟเสกสินนั่นเองนะครับ เซิร์ฟคนไทยที่เล่นเยอะที่สุดนะครับผม โอเคแล้วก็ไปไหนวะ กูถามไปไงเนี่ย คือนี่มัน Survival Game หรือมันอะไรวะเดี๋ยว ตายกันตายเหรอ เอาตีทำไมเนี่ย เอา เดี๋ยวเอาไงวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ย เอาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตีนะเอาเหี้ยเฮ้ยดาบเลยนะน่ะ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไม่แฟร์วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยไหม กูไปแล้วเกลียนเหรอ ตามมาติดเขียว อ้าวไอ้เหี้ยไม่แฟร์เหรอไม่แฟร์เดี๋ยวกูงง โอเคเอาก่อนนะฮะ <laughs> ไปจอยก่อนใช่เหรอ คุณตัวที่ไม่ได้เคลียร์กูก็เล่นนะ เราแบบนี้ดิเมื่อกี้งงเลยอะไรวะ เร็วเร็วเร็วใครเปิดก่อนได้เปรียบโอ้ยได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มเลยก็ได้ก็คุ้มหน่อยนะ มีจุงเจงนะผมจุงเจงกูไปแล้วแม่งตีแล้ว เดี๋ยวไปแล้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 วโอเคไม่มีอะไรนะเอ้ยที่ประจำนะฮะ ถ้าอยากใช้เดียวผมก็เอานะผม คือกล่องมันจะ drop ของให้นะครับ แล้วใครตามกูมาป่ะเนี่ย เนี่ยบางครั้งก็ drop ของดีกันนะ โอเค flamethrower เอ้ย flame เนี่ยวะ flame อ๋อกูผู้เล่น player เหลือ16คน16คน16คนติดเตียง กูขอทางหน่อยแม่งมีโลกมาช่วยอะไรกูถามเลย พอดีอัพเวอร์ชันนะครับเป็น 1.9 เนี่ย ต่อไปก็ไปตรงเรือนะครับ ตรงเรือบางครั้งก็ drop ของดีนะฮะ ดูกันว่ามีใครโดไปแล้วหรือยังครับ โอเคฮะมีใครตามมาไม่มีเนาะงั้น เอ้า มีด้วยเหรอ โดหมดแล้วไงวะ โอเค let's go นะโอ้ย อุ้ยเหี้ยเขาอยู่เฮ้ยเกือบแล้วไม่ได้ตู้ วันนี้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 ดาบไฟได้เปรียบกว่าดาบไฟได้เปรียบกว่าเอ๊ะสเต็ปเกียร์ ได้คิวนะจ๊ะ จังหวะนี้ฮะ โอ้ย เอาเหล็กก่อนนะเหล็กดีกว่า โอ้เหลืองเกงนะ ดาบนี่มาเสริมกัน อาหาร ค่อยกินครับเมื่อจำเป็นนะ ค่อยกินเมื่อจำเป็นโอเคแล้วทำไมมันโง่อย่างไอ้คนนั้น ดาบไฟก็มีโอเคมีไหม เหลือ4คนนะเหลือ4คน4คนเนี่ยสบายโตนะ ก่อนอื่นเปิดกล่องก่อนเจอของดีอย่าปิด กูบันไดใครอยู่ โอ้ย โอ้ยไม่อยากไปทางนี้เลย ทุลักทุเลสมัดโอ้ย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  ใครแม่งสร้างลานใหญ่ถูก เอ้ยจึ๊บอุ้ยติดแล้ว ชิบหายเลยครับรอเริ่มเกม <laughs> ไม่ติดช่วยด้วยกูติด บักได้ไหมบักได้ไหม ไม่เป็นไรรอเวลานะกันนะครับ ดูเลยไหนว่าโอ้ย ห้ามตกเลยนะ อยู่ตั้งไกลนะครับอยู่ตั้งไกล รอ ของกูจากจังเลย อีกนะผมอุ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว โอ้ กูจะรอดไหมเนี่ย อย่าเลยอย่ายิงกูเลย ไอเวลาไอ้ช่วยหน่อยเกิด กูเสียว โอ้ยไม่ไหวอะ แหมกูไม่ติดนะมึง โอเคครับไปต่อแมตช์ต่อไปฮะ ออกมา แล้วก็ไปจอยใหม่ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้มืดอีกอะเกลียดแมปพวกนี้จัง ไม่คิด ตังค์นี่แหละวะ ควายมี40 บาทซื้ออย่างได้บ้างเนี่ย ยักษ์จนแล้วธนู อ๋อได้อยู่นะ ดาบถูกๆมีไหม50ขายถูกๆหน่อยก็ได้ด้วย3 คนต้องรีบขายหมดนะ ไปไปไป โอ้ไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบายนะไม่เสียงไม่เสียงอะไปแล้ว แม่งเปิดปุ๊บกล่องไม่มีอะไรเลย โอ้เก็บของมาก่อนแล้วกันนะพวกผลไม้นะฮะ โอเคเอานี่ไปเต็มก็ได้ปะ บอกเลยไม่ได้แดกนะ ไป โอ้ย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  อ๋อ รีบไปดีวะเพื่อน ลีลานะ กอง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 เปิดสิครับ กูน่าซื้อธนูมาโดเอ้ย แอบก่อนนะแอบเอ้ยเบรกสิเบรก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  อุ้ยเนียนไหมเนี่ย น่าดูกระสุนนะแล้วกูจะไปโดก่อนนะครับผม เดี๋ยว เฮ้ย โอเคได้แล้ว เฮียอะไรมึง เก๋าเหรอฮะเก๋าเก๋าเก๋าเหรอ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง อย่านี้อย่านี้เอาอ๋อมันวางไม่ได้ อะไรมึงกูไม่ไป มึงมากูสิ โอ้เออแล้วแต่มึง มา มา <laughs> มาสิมาสิ โอ้โอ้รอคุยแล้ว อ๋อโอ้ยพามาลงน้ำนี่ก็ชอบ ดาบไฟมึงเก่าเหรอฮะ โอ้ชิต โอ้ชิตได้เสียเปรียบนะดาบไฟได้เปรียบโอ้ตาย โอเคแอบต่อไป เกิดอะไรเนี่ย ออกเข้ามา มันบั๊กหรือไงวะเฮ้ย เอา เปลี่ยนแมปก็ได้วะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อแมปแอนแมนนะฮะ ซื้อไปเผื่อแล้วกันนะเผื่อได้นะ ได้มาละ เร็วสิครับเวลาเนี่ย สวัสดีครับพี่ซี เอา skin เขาใช้โอ้ย คิดถึงจัง โอ้ยวิ่งครับวิ่ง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 ใครได้ใครดีใครได้ดาบเพชรดาบเพชรกูทันแล้วดาบเพชรพอโอ้โหนู่นมันเป็นแก๊งเลยครับ เติมยังไงวะเนี่ย ลาลาลา เจอของดีๆบางคนใดเนาะ จึ๊บได้แล้ววะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน แล้วธนูกูซื้ออะไรเยอะแยะวะเนี่ยเอามาอะไรเยอะแยะ ใส่ไปก่อนนะฮะพอมีพอใส่นะ โอ้ยดาวไฟผสมนี่ชอบมาก เปิดกล่องนี้ ของแร่ ของแร่อีกแล้ว อันนี้เขาอยู่ไม่ไปอย่าเสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวเหลือใส่แล้ววะอ๋อเปลี่ยนกัน อาจารย์ จัดของกันครับเยอะชิบไปเลย โอเคดาบนี้ดาบนี้แล้วก็ดาบนี้ แล้วก็อาหารแล้วก็เกาะ อะไรมึง มึงโกงมึงโกง ทีมเจี้ยอะไรเด็กน้อย โอเคครับไปลุยใหม่ เมื่อกี้เป็นพวกเติมนะแม่ง ของทั้งนั้นเยอะของเยอะไปไง ไม่ทัน ขอดาบขอดาบขอดาบได้ดาบได้ดาบ ได้ชุดแล้วไปละโอเคครบละ ขอแค่นี้ พวกมึงจะไปฆ่าเองกูไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เผาไปเลย เล่นไม่เป็นโอ้โหเพิ่งเล่นแล้วครับ เชียร์ไปว่ามันเจอลาลาลา ลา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 โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไปแล้วตีกันเลยตีกัน วันนี้ก็เจอคนตีกันเลย ดอกไฟดอกไฟดอกไฟ โอ้แพ้มัน โอเคอุ้ยต่อ เอาไปสิไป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  1-0 เขายังไม่ได้ เป็นแบบ ห้องเต็มเหรอโอเคออกก็ออกนะฮะโอเคครับก็ สนุกกันพอนะฮะแม่งเอาก็ไม่ได้เล่นนานนะฮะก็ฝีมือกักอย่างนะครับผม แต่เมื่อก่อนนี่โหดจริง เมื่อก่อนเล่นบ่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะ part หน้าบ๊ายบาย